Kids พิทักษ์โลกกับหลุยส์ เฮสนะคะ วันนี้จะพาไปดูภาพสวยๆค่ะ เป็นผลงานของน้องๆ ที่สะท้อนมุมมองของการอนุรักษ์ป่าชายเลนค่ะ
ร่วมพิทักษ์โลกโดยน้ำดื่มไอโอรา
สวัสดีครับ Kids พิทักษ์โลกวันนี้ครับ เราจะไปตามน้องปันกันครับ ไปสำรวจสัตว์และป่าชายเลนที่อยู่ร่วมกันพึ่งพาอาศัยกันและกันครับ
ปันพบว่า นอกจากต้นไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของป่าชายเลนแล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายที่พึ่งพาระบบนิเวศนี้
และได้ข่าวว่าเรานี้ลงสำรวจพื้นที่ทั้งตอนกลางวันและกลางคืนด้วย
ผมก็ได้ไปสำรวจป่าชายเลนที่หาดท้ายเหมืองหลายรอบครับ ก็เห็นได้ว่าตอนเช้าอะครับก็จะได้เห็นรอยเท้าสัตว์ได้ชัดๆเลยครับ ตอนกลางคืนเราจะได้เห็นแมลงแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานได้มากขึ้นในการที่เขาออกมาหาอาหารนะครับ
ที่น้องปันพูดเนี่ยคือยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่สูงมากเลยนะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วนอกเหนือจากสัตว์พวกนี้ครับมีมีสัตว์ใหญ่หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ
ก็ที่หาดท้ายเหมืองก็จะมีแมวดาว จะมีลิงแสมแล้วก็นากขนเรียบ ซึ่งนากขนเรียบที่ผม unfortunately ที่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอด้วยตาตัวเอง เพราะสัตว์หลายชนิดนี้ก็หายากมากครับ
ทำไมน้องปันถึงสนใจป่าชายเลนครับ
ก็ผมก็เริ่มสนใจป่าชายเลนตั้งแต่ผมเก้าขวบอะครับ ผมก็มีความสนุกสนานกับการอยู่ในโคลนแล้วก็ได้ปลูกป่าชายเลนนะครับ ผมก็มีคำถามกับตัวเองว่าทำไมคนเราถึงปลูกป่าชายเลน
แล้วทีเนี้ยพวกความสำคัญของสัตว์พวกนี้ต่อป่าชายเลนเขาเชื่อมโยงกันยังไงครับ สิ่งที่เราถ่ายทอดออกไปในภาพยนตร์
ก็สัตว์สามชนิดที่ผมพูดมาเมื่อกี้ครับ ก็เป็น carnivore ก็เป็นสัตว์กินเนื้อ ซึ่งทำให้ช่วยควบคุมปริมาณของสัตว์ชนิดอื่นในป่าชายเลน
แน่นอนว่าทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันไปหมด แต่ภาพใหญ่เลย อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น พอระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับป่าชายเลนครับ
ก็ป่าชายเลนก็จะถูกน้ำท่วม แล้วก็มันก็ไม่กระทบแค่พวกสัตว์ที่อยู่ในป่าชายเลนนะครับ ก็กระทบกับมนุษย์เราด้วยครับ ก็จะมีการกัดเซาะป่าชายเลนจะเป็นแบบเกราะของเราอะที่แบบป้องกันเราจากภัยธรรมชาตินี้ครับ สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน และก็สัตว์ที่อยู่ในป่าชายเลนให้เยาวชนทั่วประเทศ สร้างความเข้าใจแล้วก็ช่วยให้เขาแบบป้องกันป่าชายเลนของเราครับ
ให้เขา ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ นอกจากจะเป็นการรณรงค์ให้คนได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของป่าชายเลน และช่วยกันอนุรักษ์ป่าชายเลนเนี่ย เป็นภาพยนตร์ที่ที่สร้าง Impact ให้กับผู้คนได้เป็นจำนวนมาก
ใช่ครับ
ทุกอย่างจะต้องไปด้วยกัน ทุกอย่างต้องเดินหน้าด้วยกัน และมนุษย์เราก็จะอยู่ต่อไปได้
ใช่ครับ
รวมถึงสัตว์ทะเลต่างๆ ที่ไม่สามารถออกมาพูดได้ด้วยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องปันมากๆเลยครับ ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้ำดื่มที่หลุยเลือก น้ำดื่มไอโอราดื่มดีรู้สึกได้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ